สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บอกแล้วว่าสามโมงครึ่งได้เจอการเลทไปนิดหน่อยนะจ๊ะ แต่ว่าเพราะว่าทุเรียนลงเยอะมาก ทุเรียนลงเยอะมาก ทุเรียนลงเยอะมาก เอ๊ะทำไมตรง เอากระดาษชู่มาหน่อยที่จะเช็ดเลนหน่อยตรงไปตรงฝั่งนี้มันรู้สึกมัวมัว แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนจ๋ามา พร้อมหรือยังพร้อมกดหนึ่งมาหน่อย พร้อมกดหนึ่งมาหน่อยแล้วกดหนึ่งมาเพื่อส่งสัญญาณหน่อยว่าพร้อมจะ F ทุเรียนหรือยัง รีบ F นะรีบ F รีบซื้อ
คนแรกมาก็แบบ สนใจสามลูกอ่ะจัดให้หน่อยครับอ่ะ
ใครใครใคร
พี่สุชาติผิวผ่องค่ะ
พี่อะไรนะ
พี่สุชาติผิวผ่องค่ะ
ได้เลยพี่สุชาติ ผิวผ่องจริงหรือเปล่า วันนี้รหัสอะไรจ๊ะ
วันนี้รหัสอะไร For fun
For fun for fun รหัส
อ่า
for fun นะจ๊ะ วันนี้รหัส for fun for fun นะจ๊ะคุณแม่จ๋า
อ่า
อ่ะบอกละบอกกติกาเร็วน้ำฝน
กติกาการ F ของเรานะจ๊ะนั่นก็คือใส่รหัสพร้อมชื่อและราคานะจ๊ะลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้าท่านไหน F ได้เราจะขานชื่อและจะมีข้อความตอบกลับนะคะ
จ้าถ้าเราไม่ได้ขานชื่อคือ
อ่า ไม่ได้อ่า
F ไม่ได้นะคะเราไม่ทักหาลูกค้าโอนเงินบัญชีนายไพวันเท่านั้นบัญชีอื่นเป็นบัญชีมิจฉาชีพจ้า
ใช่แล้วจ้ะ มีลูกค้าทักมาถามว่าเอ้ยของเรา
อ้าว
ไปรับหน้าร้านได้ไหมคะ
มาเลยจ้า
เอ อมาตอนนี้ได้นะพี่
รีบมาตอนนี้ตอนนี้ทุเรียนเยอะนะใครจะมาซื้อที่บ้านมาตอนนี้เลย
ใช่แล้ว วันนี้รหัส for fun นะจ๊ะลูกค้าจ๋ารหัส for fun นะ
For fun อ่ะ for fun หนึ่งมาจ้า
อ่ามาเลย for หนึ่งสามลูกค่ะน้ำหนัก
แปดกิโลสองค่ะ
แปดกิโลสองสามลูกนะจ๊ะและอยู่ในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาทจ้า
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก บาทขาย สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะจ๊ะ
สองพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะกับรหัส for หนึ่งจ้ะพี่ป้อขอ
for หนึ่งสองพันสี่ร้อยห้าสิบค่ะ
กระดิ่งหน่อย
for หนึ่งจ้า for fun หนึ่งนะจ๊ะสองสี่ห้าศูนย์มาค่ะ
อ่า ใช่แล้วจ้ะมาเลยใส่รหัสพร้อมชื่อและราคามาได้เลยจ้ะ
รหัสพร้อมชื่อและราคามา
ปีที่พี่สุ
เป็นที่พี่สุชาติค่ะนี่เอาจริงเอาจริง
อ่า
เอาจริงเอาจริงต่อไปค่ะรหัส for สองค่ะ
for สองพี่จ๋ากติกาการ F ของเรานะคือใส่รหัสพร้อมชื่อและราคานะจ๊ะลูกค้าจ๋า
ถูกต้องค่ะ
เราถึงจะปิดให้ลูกค้าได้นะ
รหัสชื่อและราคาเท่านั้น
ใช่แล้วจ้ะ มาต่อกับรหัส for สองจ้ะ
for fun สองค่ะ
ห้ากิโลสามจ้า
ห้ากิโลสาม
ห้ากิโลสามนะจ๊ะ for fun สองจ้า
หนึ่งลูกนะจ๊ะและอยู่ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาทจ้ะ
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาทขาย หนึ่งพันห้าร้อยถ้วนกับรหัส for fun สองใส่ชื่อมาเลยจ้า
อ่า มาเลยจ้ะ for สองนะจ๊ะ หนึ่งพันห้าร้อยบาททวนจ้ะสลัด
จ้า ซื้อทุเรียนไพวันโอนเงินบัญชีไพวันเท่านั้นไม่โดนหลอกนะคะ
ปิดที่พี่บีค่ะ
ปิดที่คุณบีค่ะต่อไปค่ะ for fun สามค่ะ
for สาม อ่า
ฟอฟันสามมาเลยจ้าฟอฟันสาม
สี่กิโลสามค่ะ
สี่กิโลสามสองลูกนะจ๊ะและอยู่ในราคา หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ บาทจ้า
หนึ่งพันสามร้อยถ้วนพอค่ะกับรหัสปอฟันสามค่ะ
มาเลยจ้าใส่รหัสพร้อมชื่อและราคามาได้เลยนะจ๊ะ
ถ้าฉันเป็นผู้ชายนะฉันเห็นน้ำฝนกินคาราบาวนี่ฉันหมดอารมณ์เลยนะเออ
เอาเลย
ผมผมไม่รู้
ฟอสามนะจ๊ะหนึ่งพันสามร้อยบาทด้วนจ้ะพี่จ๋าใส่รหัสพร้อมชื่อและราคานะจ๊ะ
มันดูน่ากลัว
ที่คุณอิ๋ว
ไปที่พี่อิ๋วค่ะ มาต่อกับรหัสฟอสี่จ้ะ
เอ็มร้อยก็ไม่เอา ฟอสี่ค่ะ
สองลูกห้ากิโลเจ็ดจ้า
ห้ากิโลเจ็ดสองลูกนะจ๊ะและอยู่ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก บาทค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบพอค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทกับรหัสฟอสี่จ้ะมาเลยฟอสี่หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทจ้าใส่รหัสพร้อม
มาค่ะ
ปิดที่พี่นุชจ้ะพี่นุชจ๋าเดี๋ยวไปเอาราคาที่ถูกต้องหลังบ้านนะ
ฟอห้าค่ะ
มา อ่ามาต่อฟอห้าจ้า
ห้ากิโลสามจ้า
ห้ากิโลสามสองลูกนะจ๊ะและอยู่ในราคา หนึ่งพันหกร้อยสี่ บาทจ้า
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบพอค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาทกับรหัสฟอห้าจ้ะมาเลย
ฟอห้าแล้วทุกคนท้ายฤดูแล้วนะรีบกินนะทุเรียนจันทร์จะหมดแล้วนะ
อ่าใส่รหัสพร้อมชื่อและราคามาเลย ใช่แล้วจ้ามาเลยมาเลย
ปิดที่คุณหญิง
ปิดที่พี่หญิงค่ะ
ฟอหกค่ะ
ฟอหกต่อเลยจ้า
ฟอหกจะฟอหก
ห้ากิโลแปดจ้า
ห้ากิโลแปดสองลูกนะจ๊ะและอยู่ในราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาทค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยถ้วนพอค่ะกับรหัสฟอหกจ้า
อ่ามาเลย หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถ้วนกับรหัสฟอหกจ้ะ
จ้าฟอหกมาจ้า
ใส่รหัสพร้อมชื่อและราคามาได้เลยจ้ะ
รหัสชื่อและราคาเท่านั้นนะจ๊ะ
จุ๋ม
ปิดที่พี่จุ๋มค่ะฟอเจ็ดค่ะ
ปิดที่พี่จุ๋มค่ะ พี่จ๋า ราคาที่เราบอกไปคือรวมส่งหมดแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า
ถูกต้องค่ะราคารวมส่งค่ะทุเรียนลูกสวยสวยๆเดี๋ยวขยับมาทางนี้หน่อยหน่อย
อ่า ฟอเจ็ดกันต่อนะจ๊ะ
ห้ากิโลแปดจ้า
ห้ากิโลแปดสองลูกนะจ๊ะอยู่ในราคา
ห้ากิโลแปด
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ บาทค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยถ้วนพอค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถ้วนกับรหัสฟอเจ็ดจ้ะมาใส่รหัสพร้อมชื่อและราคาเลย
ฟอเจ็ดพันเจ็ดร้อยถ้วนค่ะ
อ่า มาเลยจ้ะ
ฟอเจ็ดมาจ้าปิดที่คุณเอค่ะ เอ
ฟอแปดต่อเลยจ้า
อ ฟอแปดจ้า
หนึ่งลูกสี่กิโลแปดจ้า
หนึ่งลูกสี่กิโลแปดจ้า
สี่กิโลแปด สี่กิโลแปดหนึ่งลูกอยู่ในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ บาทค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยถ้วนพอค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย บาทถ้วนกับรหัสฟอแปดจ้ะมา
ฟอแปดหนึ่งพันสี่ร้อยถ้วนจ้ะฟอแปด
อ่า
ปิดที่คุณต้นค่ะ
ปิดที่พี่ต้นค่ะ
ปิดที่คุณต้นค่ะฟอเก้าค่ะ
ฟอเก้าต่อเลยจ้า
ห้ากิโลสามค่ะ
ห้ากิโลสามสองลูกนะจ๊ะและอยู่ในราคา หนึ่งพันหกร้อยสี่ บาทจ้า
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาทกับรหัสฟอเก้าจ้ะมาเลย
ฟอเก้ามาเลย
อ่าฟอเก้าแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋า หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเอง
จ้า
สลัดพร้อมชื่อและราคามาได้เลยนะจ๊ะ
รหัสชื่อและราคาเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วมาเลย ฟอเก้ากันแล้วนะ พี่นัทจ๋ามารหัสฟอเก้าดีกว่านะใครที่ไม่
ฟอเก้าค่ะ
อ่า
มาแล้วค่ะ
ปิดที่พี่นัทค่ะ
ปิดที่พี่นัทค่ะ
มาต่อกับรหัสฟอสิบค่ะ
ฟอสิบไปเลยฟอสิบ
หกกิโลแปดค่ะ
หกกิโลแปดสองลูกนะจ๊ะและอยู่ในราคา สองพันยี่สิบสี่ บาทค่ะ
สองพันยี่สิบสี่บาทไม่ขายขายหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทกับรหัสฟอสิบจ้ะมาเลย
ฟอสิบหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะทวนทวนค่ะ
อ่า ใส่รหัสพร้อมชื่อและราคามาได้เลยจ้ะ
มาจ้า
มาเลยสองลูกใหญ่ๆภูใหญ่ๆเลยนะจ๊ะ
ราคาทวนทวนไปเลยลูกใหญ่มาก
ใช่แล้วจ้า
ใครที่แบบชอบทุเรียนลูกใหญ่ๆต้องเอฟรหัสนี้
ใช่แล้วจ้ะมาเลยจ้ะ
คุ้มแน่นอน
ฟอสิบหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ปิดที่คุณมิ้นค่ะ
ไปที่พี่มิ้นค่ะ
ฟอสิบเอ็ดค่ะ
ฟอสิบเอ็ดต่อเลยจ้า
หกกิโลสองค่ะ
หกกิโลสองสองลูกนะจ๊ะและอยู่ในราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก บาทค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยถ้วนค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทถ้วนกับรหัสฟอสิบเอ็ดจ้ะมาเลย
จ้าฟอสิบเอ็ดจ้า
ใส่รหัสพร้อมชื่อและราคามาได้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า
สะอาดจ้ะ
มาเลยฟอสิบเอ็ดกันแล้ว
หนึ่งพันแปดร้อยถ้วนค่ะปีที่พี่จุ๊บค่ะฟอสิบสองไปค่ะ
ไปที่พี่ ฟอสิบสองต่อเลยจ้า
ไป ทำเวลากันนิดนึงนะจ๊ะ
หกกิโลค่ะ
หกกิโลสองลูกนะจ๊ะอยู่ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทจ้า
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบพอค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทกับรหัสฟอสิบสองจ้ะมาเลย
ฟอสิบสองหนึ่งพันเจ็ดร้อย
อ่า ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
ห้าสิบบาทค่ะ
อยากได้ลูกห้าโลค่ะหนึ่งลูกเดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะพี่จ๋า มาเลย
มาแล้วค่ะปิดที่พี่แหม่มค่ะ
ไปที่พี่แหม่มค่ะ
ฟอสิบสองปิดที่พี่แหม่มนี
มาต่อ ฟอ้สิบสามต่อเลยจ้า
ลูกนี้
ห้ากิโลหกค่ะ
ห้ากิโลหกหนึ่งลูกนะจ๊ะและอยู่ในราคา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปด บาทจ้า
หนึ่งพันหกร้อยถ้วนพอค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย บาทด้วนกับรหัสฟอสิบสามจ้ามาเลย
จ้า
แต่รหัสพร้อมชื่อและราคามาได้เลยนะจ๊ะ ไปที่พี่ต้นค่ะ
ปิดที่คุณต้นค่ะต่อไปค่ะ
เอ้ยไม่ใช่อะ มาต่อกับรหัสฟอสิบสี่ค่ะ
ฟอสิบสี่
สี่กิโลครึ่งค่ะ
สี่กิโลครึ่งหนึ่งลูกนะจ๊ะและอยู่ในราคา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทจ้า
หนึ่งพันสามร้อยถ้วนพอค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย บาทถ้วนกับรหัสฟอสิบสี่จ้ามาเลย
อืม
สรหัสพร้อมชื่อและราคามาได้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๊ะไปที่พี่แอนค่ะ
ต่อไปค่ะ
พี่จ๋ารหัสเราคือตัว for fun นะจ๊ะพี่จ๋า for fun นะมาต่อกับรหัสฟอสิบห้าค่ะ
ห้ากิโลสองค่ะ
ห้ากิโลสองสองลูกนะจ๊ะและอยู่ในราคา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก บาทจ้า
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทพอค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทกับรหัสฟอสิบห้าจ้ามาเลย
ฟอสิบห้าแล้วค่ะ
อ่าสรหัสพร้อมชื่อและราคามาได้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าฟอสิบห้ากันแล้วไปที่พี่ปุ้